คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดีถือว่าเป็นพรอันประเสริฐที่คนไทยทุกคนนั้นอยากให้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นของขวัญที่สำคัญในช่วงต้นปี 2558 นี้นะครับและผมก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนนั้นกำลังจะโชคดีนะครับหลังจากที่จะได้รับความปรารถนาดีจากทางกระทรวงสาธารณสุขที่จะให้บริการทั้งหมด 6 บริการหลักนะครับให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนย้ำว่าให้กับคนไทยทุกคนเลยนะครับซึ่งการบริการครั้งนี้จะมีที่มาอย่างไรและเราจะสามารถเข้าถึงบริการทั้งหมดนั้นได้อย่างไรบ้างนะครับเรามาพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินกันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะคนไทยพอฟังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะว่าจะมีโอกาสได้เป็นคนหนึ่งที่มีสุขภาพดีตลอดปี 58 เลยนะฮะที่มาของโครงการมีที่มาอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ อยากที่จะมอบของขวัญปีใหม่จากทุกกระทรวงนะครับให้แก่ประชาชนไทย
ครับผม
ในกระทรวงสาธารณสุขเราก็ได้มา คิดกันนะครับว่า เรามีโครงการอะไรที่จะมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนไทยเราก็คิด
ครับ
ขึ้นมาได้6โครงการนี่แหละครับ
6โครงการถ้าเราไปดูแล้วดูแบบว่าบางโครงการจะเป็นภารกิจปกติแต่ครั้งนี้ไม่ปกติเพราะว่าเราต้องการให้เกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนจริงๆ
ครับ
ใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
โครงการแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือโครงการที่เราเรียกว่าทีมหมอครอบครัว
ทีมหมอครอบครัวนะครับ
ครับ คือต่อไปนี้คนไทยทุกคนนะครับทุกครัวเรือนเนี่ยจะมีหมอประจำครอบครัว
หนึ่งครอบครัวมีหมอประจำเลย
1ทีมนะครับ
โอ้โหครับ
โดยที่เราทำอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเรามีความเข้มแข็งในระบบการบริการสุขภาพของกระทรวงเราเนี่ยนะครับคือตั้งแต่ระดับตำบลเนี่ยเรามีโรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับที่
ครับ
มีพยาบาลเป็นหัวหน้าทีมหรือนักสาธารณสุขเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็มีสมาชิกของทีมประกอบด้วยพยาบาลนักสาธารณสุข ทันตาภิบาลนะครับหรือแพทย์แผนไทยอย่างเงี้ยนะครับที่รวมกันเป็นทีมอยู่แต่ทีมเนี้ยนะครับ
ครับ
จะลงไปดูแลพี่น้องประชาชนที่ในครัวเรือนนะครับ
ครับ
โดยมีกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่เราเรียกว่าอสม
ครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับซึ่งเรามีอยู่ถึง 1,300,000 คนทั่วประเทศเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยด้วย
ครับ
แต่ท่านั้นยังไม่พอครับทีม ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนี่ยยังไปเชื่อมโยงกับทีม ที่โรงพยาบาลอำเภอที่เราเรียกว่าโรงพยาบาลชุมชนที่นั่นจะมีทีมที่ปรึกษาอยู่ที่มีแพทย์เป็นหัวหน้าทีม
ครับผม ครับ
แล้วก็มีสหวิชาชีพทางด้านสุขภาพเนี่ยอยู่ในทีมเป็นต้นว่าเป็นพยาบาล
ครับ
เภสัชกร ทันตแพทย์
ครับ
นักโภชนาการ นักกายภาพบำบัด นัก
ครบวงจรหมดเลย
ครบนะฮะที่จะช่วยกัน
ครับ
ช่วยให้คำปรึกษา ครับ
ก็ถือว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
ครับ
นี่คือบริการแรก
ครับ
ครับบริการที่2แล้วครับ
บริการที่2นี่ก็เรามุ่งไปที่ ผู้สูงอายุนะครับที่สูญเสียฟัน
ครับ ครับผม
คือคนไทยเราเนี่ยพอสูงอายุเกิน50ปีนี่ก็ฟันร่วงไปเยอะ
ครับ
บางคนอาจจะหมดทั้งปากไปแล้วนะครับ
โอ้โหฮะ
นั่นก็เราก็มีโครงการใส่ฟันเทียมให้
ครับ
กับอีกโครงการหนึ่งก็คือถ้าฟันมันหลุดไปมากๆแล้วเนี่ยใส่ฟันเทียมก็ไม่พอหรือยึดโยงไม่อยู่เนี่ยเราจะมีการฝังรากไปก่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เป็นตัวยึดโยงและใส่ฟันเทียมทั้งปากอีกทีหนึ่งโครงการนี้เป็นโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ มีชื่อโครงการที่พระองค์ท่านพระราชทานว่าโครงการข้าวอร่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ผู้สูงอายุที่ ใส่ฟันเทียมโดยมีรากยึดโยงอยู่เนี่ยก็จะทานข้าวอร่อยขึ้นสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขึ้น
ครับผม
เราทำเช่นนี้ได้เพราะว่า รากเทียมที่ ในต่างประเทศนี่แพงมากนะครับแต่เราสามารถผลิตได้เองในประเทศเรา
ครับ
นะครับโดยกรมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย ทีมทันตแพทย์ของเราเนี่ยยังมีความเชี่ยวชาญที่สามารถที่จะ ทำการฝังรากเทียมแล้วก็ใส่ฟันเทียมได้
ครับแล้ววิธีการในการคัดกรองผู้ป่วยอย่างผู้สูงอายุเรามีการกำหนดไหมครับว่าต้องอายุเท่าไหร่แล้วก็ กลุ่มไหนคือสามารถเข้าเกณฑ์ในการรับบริการครั้งนี้ได้ครับ
กับส่วนใหญ่ก็จะ50ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็พวกที่จะใส่รากเทียมด้วยฟันเทียมด้วยก็ต้องสูญเสียฟันไปมากกว่า16ซี่ขึ้นไปครับ
ครับ ก็สามารถไปตรวจเช็คกับที่โรงพยาบาลก่อนได้ครับนี่คือบริการเรื่องของฟันนะฮะในการทำรากฟันเทียมนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพช่องปากโดยทั่วไป
ครับ ครับ ครับผม
นะครับนี่คือบริการที่2นะครับและบริการที่3นะฮะ
ที่ 3นี่เกี่ยวกับเรื่องตาครับ
ครับผม
ในผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุเราเนี่ย จะมีต้อกระจกเกิดขึ้น
ครับ
เกือบจะทุกคนเลยนะครับถ้าอายุสูงขึ้นเนี่ย เลนส์มันมัวลงเรื่อยๆ
ครับ
แล้วถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็ตาบอดตาพิการได้เลย
ครับผม
แต่ถ้าได้รับการรักษาก็กลับมามองเห็นได้อย่างเดิม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคัดกรองคนที่ต้อกระจกแล้วก็มีตาพิการเนี่ยมาทำการผ่าตัด
ครับผม
นะครับซึ่งทีมหมอครอบครัวนี่ก็จะช่วยอีกนะฮะเพราะว่า
ครับ
คนไข้เหล่านี้เขาไม่ไปหาหมอแล้วครับเขาไม่รู้จะไปยังไงตาบอด
อืม
บางทีญาติก็ ไม่มีเวลาพาไปหรือญาติก็ไม่ทราบว่าจะแก้ไขได้
ครับ ไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่านี่คือโรคต้อตาอักเสบหรือว่าเสื่อมไปที่เราไม่ทราบมาก่อนเลยนะฮะแสดงว่าถ้าสมมติว่าเรามีสมาชิกที่บ้านนะฮะเป็นผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องของตาเนี่ยบอกคุณหมอประจำครอบครัวเราได้นะฮะ
ได้สิครับได้
ซึ่งการดูแลตรงนี้เราจะดูแลไปจนถึงขั้นตอนไหนฮะ
ก็ส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล
ครับผม
ระดับโรงพยาบาล
จนหายเลยใช่ไหมครับ
ก็ไปเปลี่ยนเลนส์ก็หายแล้ว
โอ้ครับผม
ครับ ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มาดูแลต่อจนกระทั่ง หายอักเสบภายใน1สัปดาห์นี้ก็ เรียบร้อยครับ
ครับนี่คือบริการที่3ครับแล้วบริการต่อไปเลยครับ
ต่อไปแล้วก็จะไปมุ่งกลุ่มประชากรสูงอายุ
ครับ
เพราะว่าในขณะนี้ครับ ประชากรสูงวัยที่อายุมากกว่า 60 เนี่ยเรามีถึงประมาณ 12% ถึง
ครับ
15% ก็ประมาณ 10 ล้านคน
อืมครับผม
ประชาชนสูงวัยเหล่านี้เราต้องให้การดูแลทางสุขภาพที่เหมาะสม
ครับ
เพราะว่า ผู้สูงวัยเหล่านี้มีความต้องการทางการดูแลสุขภาพที่ต่างกันนะครับ บางคนยังแข็งแรงก็ดูแบบหนึ่งบางคนอ่อนแอลงมาหน่อยก็ดูแบบอีกแบบหนึ่งบางคนติดเตียงเลยคือเคลื่อนไหวไม่ได้เลยก็ต้องดูอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยจะลงไปช่วยในการที่จะดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้ถูกต้องเหมาะสม แล้วก็ทีมหมอครอบครัวนี่แหละครับก็จะไปช่วยประสาน
ครับ ครับ
ไปช่วยฝึกสนอบรมไปช่วย ให้คำปรึกษาแนะนำนะครับหรือว่าถ้าผู้สูงอายุต้องการอะไรที่จะต้องไปที่โรงพยาบาลก็ส่งไปนะครับอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ บริการต่อไปแหละครับ
ถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยที่เรียกว่าระยะท้ายของชีวิตนะฮะก็คือว่า เป็นผู้ป่วยที่กำลังใกล้จะถึงแก่กรรมนะครับ โดยที่เราก็จะให้การรักษาแบบชนิดที่ประคับประคองนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นวิธีการดูแลอีกแบบหนึ่งนะฮะคือ เราอยากที่จะให้เขามาอยู่กันที่บ้านนะครับโดยที่ ทีมหมอครอบครัวเนี่ยก็จะลงไปช่วยได้เหมือนกันนะฮะไปให้คำแนะนำไปให้ดูแลฝึกฝนญาติให้ดูแลให้เขาจากไปโดยที่ไม่มีความเจ็บปวดทรมาน
ครับ อืม
หายใจหายคอไม่ติดขัดนะครับ
ครับ
ไม่มีแผลจาก การนอนเป็นแผลกดทับอยู่ท่ามกลางความ รักความอบอุ่นของครอบครัว
ของครอบครัว
นะครับ
นะครับแล้วสุดท้ายบริการสุดท้าย
สุดท้ายเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เรามุ่งก็คือกลุ่มวัย 20 ปีถึง 50 ปีที่เราจะฉีดวัคซีนให้2ชนิดคือวัคซีน
ครับ
คอตีบบาดทะยัก
ครับ
ที่ฉีดให้คนกลุ่มนี้ก็เพราะว่าในช่วงเด็กๆก่อนหน้านี้กลุ่มคนเหล่านี้ยังไม่ได้รับกระบวนการฉีดวัคซีน
ครับ
2ชนิดนี้อย่างทั่วถึง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวัยที่ ยังต้องการภูมิคุ้มกันทางด้านนี้เพราะตอนนี้มันเริ่มมีโรคระบาดที่หายไปนานแล้วมันเริ่มกลับมาระบาดอีกเช่นพวกคอตีบอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่คนในกลุ่มนี้ซึ่งมีอยู่ถึง28ล้านคน
ครับ 28ล้านคนนะฮะเฉพาะ20อัพขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับซึ่ง ครับก็เราก็ต้องค่อยๆทยอยฉีด
โอ้โห และสิ่งที่ทางรัฐมนตรีท่านได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็คือของขวัญชิ้นสำคัญของคนไทยนะครับผ่าน6บริการหลักของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือ6แบบที่เราเห็นตรงนี้นะฮะเป็นกล่องของขวัญเลยนะครับท่าน
ครับ อันนี้ก็เหมือนกับของขวัญเปิดออกมาเขาจะเห็น
นะฮะ
โครงการทั้ง6โครงการนี่แหละครับ
ครับผมก็จะมีทีมหมอครอบครัวดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะฮะฟันเทียมรากฟันเทียมนะครับผ่าตัดตาต้อกระจกวัคซีนโรคคอตีบบาดทะยักและการดูแลผู้สูงอายุที่ได้พูดไปทั้งหมดนี้นะฮะขออนุญาตเสริมนิดนึงนะฮะเรื่องของหมอครอบครัวนี่เลยครับคุณผู้ชมครับยกตัวอย่างอย่างที่ชุมชนที่เชียงใหม่นะครับชาวเชียงใหม่อุ่นใจเมื่อมีหมอครอบครัวนั่นหมายถึงว่านี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นทุกหมู่บ้านทุกครอบครัวจะมีคุณหมอแบบนี้นะฮะคอยให้บริการนะครับซึ่งก็จะมีเบอร์โทรสายตรงเลยนะครับที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในทุกครอบครัวหากมีปัญหาการป่วยเจ็บหรือไม่กล้าไปหาคุณหมอนะฮะเรามีการส่งทีมไปด้วยใช่ไหมครับท่าน
ครับผมครับใช่ครับ
ครับ การทำงานเป็นไงบ้างฮะอย่างทีมหมอครอบครัวอย่างตำบลท่ากว้างเนี่ยฮะ
ก็แต่ละคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะให้บริการประชาชนให้ดีที่สุด
ครับ
นี่ผมเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นในส่วนภูมิภาคก่อน
ครับ
ในสังคมเมืองเนี่ยเราจะค่อยๆตามมานะครับเช่นในกรุงเทพมหานครอะไรเนี่ยเราจะค่อยๆตามมานะครับ
ครับผม ครับ
ครับผม
นี่คือความพร้อมล่าสุดนะสำหรับทีมหมอครอบครัวซึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากเราเชื่อว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐถือว่าครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญเป็นมิติสำคัญนะครับของคนไทยซึ่งจะมีโอกาสได้มีสุขภาพที่ดีทั่วประเทศเริ่มต้นพร้อมกันนะครับในปี
ครับ
2558 ผ่านบริการทั้ง 6 บริการหลักของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ทางรายการของเราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เชิญที่สถานีครับ